อาจจะไปตามหลักสูตร ในทางพระพุทธศาสนาบ้างบางอย่างก็อาจจะมา ไปทางฝ่ายโลกบ้างก็ไม่ว่ากัน เพราะว่ามันมีทั้ง ส่วนฝ่ายโลกมีทั้งส่วนฝ่ายธรรม ในการประพฤติปฏิบัติธรรม หลักใหญ่จริงๆในทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้มีสตินั่นแหละ คำภาษิตที่ภูเขาพระเจ้าเอาไว้สัพพะปาปัสสะกะระณัง กุศลสูปสัมปทา สัจจิตะวิโรโรนังเอตังพุทธานุสาสนติ
ตอนเย็น ตอนเย็น
ไอ้นี่ก็มี
เจ้า
สวดธรรมะแปลอยู่เนาะ
เจ้า
สวดธรรมะแปลอยู่ในโอวาทสามนั่น
เจ้าคณะตำบล ตำบลเมือง
ก็เข้าใจอยู่ว่าแปลว่ายังไง
เจ้าคณะตำบลเมือง
ถ้าแปลสั้นๆ
จุดกลาง
ตามที่ เคยไปอบรมเรียนบ่อยโรงเรียนสมัยก่อน
จะมาจริงไหม
คือให้ละชั่ว ให้ทำดี
แกนอนเย็นอยู่นั่นแกไม่มา
ให้ทำใจให้สะอาด แต่ที่นี่
แกอยู่ห้องแกแกไม่มา
ลูกพ่อก็ตามลูกพี่ก็ตาม
ผมว่าแกไม่
ลูกน้าลูกอา ญาติโยมก็ใหญ่ไม่ใหญ่ ลูกหลานก็ดีว่า ช่วงนี้ลูกหลานไม่ค่อยมีหรอกมีช่วงเช้า
หมายของ
ไปช่วงเย็น ตอนนี้มีแต่ ช่วง ลูกสาวเรียนหน่อยเนาะ ตั้งแต่60ขึ้นแม่นไหม
เขาร่วม
คือใครมี50ลง ส่วนมากมีแต่60ขึ้น มีถึง80ทุกคนไหม ยกมือดู80ขึ้น มีทุกคน อะไรยกจังหวัดอะไร80อะไร82 83ใครครบ เท่ากันกับปีก็สอนนี่86มีไหม มีทุกคนใน86เคย
มีคนหนึ่งครับ
ไม่มี
มี
ตัวโอเคปีนี้86ใกล้กี่17วันมานี่ โยมเต็มเพียงตามตาราง ที่ในใบสมโนครัวของบาทของเมืองก็ นอนทะเบียนบ้าน86ปี ไปยังเข้าห้องน้ำห้องส้วมได้อยู่ยังไม่นอนที่เตียงโยม ยังไม่ที่เตียงก็ถือว่าเขา เรียกใช้พอมาได้ พอไปได้ แต่ว่ามันก็เหนื่อยหลายแล้ว มันเหลือน้อยแล้ว เขาถามยามไหนว่าลูกพ่อไปลูกหาอะไร มันไม่ได้หลายหรอกโยมมันไม่ได้หลาย
เจ้าคณะตำบลนั้นร้องอย่าง
อันที่ได้มันเหลือน้อย
นั้น ทุกตอนเย็น
มันหมดไปหลายแล้วหมดไป68ปีแล้ว ที่นี่เหลือมันเหลือหน่อยที่เหลือจะกี่อะไร
เย็นเรา ทำเลย เจ้าคณะคืนนี้เย็นนี้มาเทศ
ที่เสียงมันหายไปหลายแล้ว
มา เลย
กำแพงที่เกี่ยวเขาเกี่ยวอะไรเกี่ยวอาหารนี่ มันก็ไปหลายแล้ว
น อนเย็น
ชำรุดทรุดโทรมแล้วยังไม่ได้สอบทุกที่เลยโยม
นอน
ยังไม่ได้ใส่ของปลอมทุกที่เลย มันรุดไปมันรุดไปมันหาไปมันหาไป
เจ้าคณะตำบล เขานิมนต์ไว้มันก็ต้องมา
แต่ว่าตาเนี่ยฟังกันหลายแล้ว
มาแล้ว
แดดขาวๆมาเนี่ยสามเมื่อแล้วแดดหลายภาษามาเนี่ย
มาก็ฟังเทศน์ฟังเหมือนกัน
เรียนหา แต่ที่มันที่เรียนไว้มาก
ถ้ามานะถ้ามาก็ฟังนะ
ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ ว่าน้องฟังอะไร
แกจะไม่มา
มาฟังเทศดีดีอยู่
มา
ทุกคนไปได้มา
เอานิมนต์ไว้แล้วเนาะ
เทศให้ฟังอยู่
ขึ้นบอร์ด
ถ้าปีไหนอะไรนี่แหละ ปีไหนปีก่อนไม่รู้ แต่มาแค่กับผู้เรียนอะไรไม่รู้เราเริ่มแล้ว
พรุ่งนี้ก็จะขึ้นสวรรค์แล้ว พรุ่งนี้ก็จะเผาหลวงพ่อแล้วนะพรุ่งนี้ก็เผาแล้ว
วันนี้มาว่าไหม ว่าเรื่องเขาเลยโยม ว่าเรื่องเขาของสังขารนี่แหละ ให้ละชั่ว ให้ทำดี
ไม่รู้ใครมาแทน
ให้ทำใจให้สะอาด ที่ปัญหามันอยู่กันที่นี่แหละ ไปตัวเดียวนี่แหละโยม ให้ละชั่ว ถ้าหากว่าพี่น้องญาติโยมลูกพ่อลูกพี่ ไม่ว่าใครไหนก็ตาม ถ้าหากว่าพระเอง ปฏิบัติตามกฎ ศีล227ก็ไม่มีปัญหา ถ้าเสียก็ไม่มีนั่นนะโยม โยม ปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง คนชั่วไม่มีนั่นไหม ชั่วตามกฎหมายบ้านเมืองที่ ไอ้ที่จะช่วยที่เห็นที่เห็นดูของพวกยาบ้า ไอ้ยาที่ดีโอ้ยไปหาเขาซื้อกิน ไปซื้อกินยาบ้า ถ้าเขาผมไม่เห็นโยม เป็นบ้าได้ชอบเป็นบ้าคือโยม ไปมาเขาเรียกบ้าบ้า มันไม่เรียกหาใครขอใครตรงไหนบ้าไหม หมากินหมาบ้า โยมกินโยมบ้า แมวกินแมวบ้า แม่จะลงไปลาบางทีมัน เขาไปเรื่อยๆกินก็หาที่บ้าก็ได้ ไปตรงไหนมันแต่อยู่ตรงไหนดีๆแล้วก็สามารถได้ มันไม่ต้องไปเสียค่าเช่าอีกต่างหาก ไม่อยู่ได้นี้มันจะขี่ใส่อีกต่างหาก คนที่หลับเขาก็คือผ้า ไอ้พระเชษฐ์ว่าขี่โมเกทับ มันไม่ค่อยได้ดีต่างหาก พระเป็นคนรับใช้โลกต่างหาก อยู่ในวัดในเมืองมีกระทะ ทับตาคงตาขายไปกันไปนั่นไปนี่ กันได้มันก็ไม่อยู่รอบธรรมชาติของมัน ตัวขนาดไม่รู้โลก โลกทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่รอบต้นไม้ไอ้อันนกพิราบมันมีหัวจากไหนมันหาอยู่ในหัวก็สร้างได้ก็หัวไป มาหาอยู่เลย แล้วเราไปจองในว่าที่นี่มันก็ไปอยู่กับป่ากับต้นไม้ นกอื่นๆมันไปอยู่แล้วต้นป่าต้นไม้ มันไปยังอยู่ได้แต่ว่านกพิราบมันยกไปนอน มันนอนอยู่นอนในละตา เขามาอยู่หัวก็หัวก็หาง เช่นก็บนมันก็อยู่ดี เจ้าผีก็ผีใส่ แต่ว่าถึงยามลุกมันก็ลุกปกติ ที่ยามหนาวเนี่ยแต่ว่ายามหนาวเนี่ยกระหน่ำนี่มันอยู่ แบบไก่นี่โยม ไก่นี่ยามหนาวเนี่ยไม่โยม ไม่ต้องมันไม่มีนาฬิกา ได้เวลาตี 3 ตี 4ก็ให้ไก่ได้เวลามัน ก็คือปีปับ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 เอ๊ะเอ๊ะ บางคนเรียกตื่นตื่นเถิดทานในการที่ประเทศ สารอินไรบานมัน ตื่นตื่นเถิดแจ้งแจ้งเถิดมันปลุกเจ้าของ ปลุกเจ้าของให้ลุก แต่ว่า คนเราเนี่ยต้องหานาฬิกา มาไว้ดูเวลามาไว้ปลุก แต่ว่าแต่มาไว้ปลุกบางทีก็ผมเขียนนาฬิกาด้วยเยี่ยมเลยตอนนี้เลย เพื่อที่ปลุกไปเถอะเว้ย ทีเดียวเขียนนาฬิกาอีกต่างหาก อันนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณา ในฐานะที่ เราเป็นมนุษย์เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อาศัยพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้เคยแนะนำมา ที่ข้าจะได้มาทำปฏิบัติอยู่อย่างนี้ก็อาศัยพระพุทธเจ้า อาศัยพระพุทธเจ้า ชาวบ้านชาวเมืองก็อาศัยพระพุทธเจ้า จึงมั่งจึงมีขายถูกขายแท้ได้ ก็อาศัยพระพุทธเจ้า ทำอย่างนี้สั่ง ขึ้นมาแล้ว สั่งพระสั่งเณรขึ้นมาแล้วสั่งพระพุทธรูปสั่งอะไรต่ออะไรขึ้นมา ก็มีพวกผู้ขายถูกขายเทียน ก็อาศัยเรื่องของพระพุทธเจ้าที่คือเขา แม้แต่ถือศาสนาอื่น ก็ยังมีการไหว้คือเขา บางทีศาสนาอื่นก็เขายังมาบนในทางพระพุทธศาสนา แต่ถือว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยยัง แผ่ เข้ามาถึงประเทศไทยนี่ก็2,500 กว่าปีแล้ว68 ปีแล้ว แต่ปฏิศาสนาก็ยังปกติอยู่ แต่ว่ามีอยู่สมัยหนึ่ง ศาสนาเนี่ยหายเงียบไปช่วงหนึ่ง ต่อมา ก็มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นมา แล้วนี่พระพุทธศาสนานี่ไปเผยแผ่ยังประเทศนอกมากมาย หลายที่หลายทางสร้างวัดสร้างวาหลายที่หลายทาง ก็อาศัย การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของศาสนาเนี่ย พวกเราจึงอยู่ด้วยกันได้ เราจึงนับถือกันได้ถ้าหากว่าเราไม่มีศาสนาก็บังคับ เราก็อยู่ได้ยาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านแนะนำท่านสอนท่านไม่ได้สอนอย่างอื่นมากมาย ท่านสอนให้ละชั่ว ละชั่วละชั่วทางกาย ละชั่วทางวาจา ละชั่วทางใจ ล้างชั่วของกาย เรากินอาหารทุกวันเนี่ย กินอาหารเนี่ยเป็น อาหารเนี่ยของฉันน้ำดื่มน้ำฉันของเที่ยวของฉัน เป็นของที่บำรุงร่างกาย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่ง อาหารอีกส่วนหนึ่งก็บำรุงใจ ถ้าใจไม่ได้กินอาหาร ใจก็เศร้าใจก็หมอง คนที่เดือดร้อนวุ่นวายเพราะขาดอาหารใจตัวสำคัญ โยม หลวงพ่อหลวงพี่ คนเราเนี่ยส่วนมากรักษาแต่กาย หาอาหารให้แต่กาย ไม่ค่อยหาอาหารให้ใจ แบบนี้ เขาชวนเขาวัดเขาวาฟังเทศน์ฟังธรรม เขาชวนมาอบรมแนวธรรม ที่ดีที่งาม แต่ว่า มีอุปสรรคอย่างอื่นไม่ได้เข้ามา ทีนี้ ส่วนมากก็ได้กินแต่อาหารทางกายอาหารทางใจในทางพระพุทธศาสนาไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นตามสังเกตดูโยม คนที่รบกันฆ่ากันตีกันเพราะ ขาดอาหารใจ ใจไม่แข็ง ไม่ใช่ว่าใจด้านนะโยม ใจด้านกับใจแข็งนี่มันคนละอย่าง แบบที่เขาว่าเนี่ยคนเก่งไม่กลัว กลัวแต่คนหน้ามึนไม่ใช่แนวนั้น คนหน้ามึนขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอาหารกาย มันจะมีอาหารครบห้าหมู่หรือไม่ครบห้าหมู่ก็แล้วแต่แหละ สมัยแต่ก่อนก็ไม่มีเลยห้าหมู่นั่นแหละ มันมีมาสมัยเป็นมาใหม่ๆนี่เนาะ สมัยโลกเขามากำลังเจริญขึ้นนี่ต้องกินให้ครบห้าหมู่ บางคนก็ไม่มีเงินจะไปกินครบห้าหมู่ตรงไหน บางทีหมูก็ราคาแพง เป็ดก็ราคาแพง ไก่ก็ราคาแพง บอกก็ต้องหากินตามมีตามเกิดไป สังเกตดูโยม ไอ้พวกกินอาหารที่ดีนี่เป็นโรคอย่างบ่อย โยมเคยเห็นไหมไอ้พวกที่ ขาดธรรมะ พวกที่ แนวนี้นี่ที่ เขาเรียกว่า แนวทำนองบ้าๆนี่แหละ ที่เขาเรียกว่าคนบ้า คนบ้าเนี่ยคือคนเสียสติ เข้าใจได้โยมเด้อ คนบ้าคือคนเสียสติ คือคนไม่เป็นที่สติ เขาเรียกว่าคนบ้า คนขาดสติ เพราะฉะนั้นที่เรามาฝึกแบบนี้ในทางพระพุทธศาสนา เพื่อต้องการไม่ให้คนเสียสติ เพื่อต้องการไม่ให้คนเกิดเป็นคนบ้า แต่ว่าทีนี้เราคนเป็นคนมีสติอยู่ แต่ว่าเราไปชอบหากินแต่แนวบ้าๆอย่างว่าเนี่ย ไอ้ที่ว่ามาแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องกินบ่อดบ่อยาก ว่า เราไปเลี้ยงอาหารทางกายทางใจเราไม่เลี้ยง ใจไม่ได้กินอาหารอาหารใจคืออะไร อาหารใจก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า อาหารใจของโยม ชาวบ้านก็คือศีลห้า อาหารใจของพระศีล221อยู่ในความไม่เขตเป็นเครื่องแก้ไขของใจ ใจนี่เราต้อง ไม่ใช่ว่าเอาสบู่เอาแป๊บ ยี่ห้อนู่นยี่ห้อนี่ยี่ห้อต่างประเทศ เอามาซักมาฟอกมาถูให้มัน ขี้ขนมขี้ไข่มันออกยังเสือยังผาพอได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว
ตอนเย็นอาจารย์สุริยาครับ
ต้องเอาคำสอนอย่างเดียวไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามเนี่ย
เจ้าเจ้าราชดำเนิน เนี่ยมหาอยู่เนี่ย
ต้องเอาธรรมะมาสอน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ธรรมะของศาสนาอื่น
เออ
เดี๋ยวนี้เขาก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้า ไปเป็นการสอนเผยแผ่ขึ้นกัน
เนี่ยวันที่27เนี่ย
ตั้งแต่ขันติพ้นอะไรพวกนี้ ต้องเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า เอาความที่มีสติที่นี่การมาฝึกรักย่อๆรักย่อยๆรักต้นแบบ แท้ๆมันก็คือสติ
เจ้าอธิการ สุริยาเย็นนี้จะมาเทศน์
เช่นจะมาบวชเป็นพระได้ รักต้นแท้ๆมันคือกราบโยม อันนี้ไล่ไปหาแต่ต้นให้ฟัง โยม โยมเขาศีลเขาวัดมาได้สักปีแล้วโยมสงเสาเนี่ย เขาวัดได้สักปีแล้ว จำได้ไหมนี่โยมสาสนุถึงที่ปียัง หรือบางคนเขามาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยโรงเรียน กราบพระถูกไหม
86 ปีหลวงพ่อ
นี่คนที่จะเข้าศาสนาได้ต้องกราบพระให้มันถูก กราบพระให้มันเป็นเดี๋ยวเขายังมีหลักสูตรไว้กราบพระอย่างนั้นองค์ที่ท่านบรรยายมาที่แรกกราบพระอย่าง มือสองเข่าสอง หน้าผากหนึ่ง เกิดเป็นจังก็ไปได้ห้าอย่าง แต่ว่าบางคนยังกราบไปถูกเลย ไม่ใช่กราบแบบนักมวย กราบแบบนักมวยไม่ใช่กราบแบบศาสนาสวรรค์นักมวยบางคนก็กราบเก่งอยู่มันเคยบวชเป็นพระมั้ง พระเคยสอนมันเคยขอไหว้เขาว่า กราบแบบนักมวยมันแบบเคยมือลงที่ละขาที่ละแนว บางคนก็ กราบไม่ถึงปืน บางคนก็กราบตอนเวลายก มือไหว้ก็ยกให้มันถูก ยกมือไหว้เข้าไประวังระวังอก แต่บางคนมัน มานั่งนานๆโยมเคยสังเกตไหม ที่ไหว้พระ ว่านิมนต์พระเทศน์นิมนต์พระรับศีล พอยกมือไหว้ยกไปมาสอนที่แรกต้องตั้งท่าอย่างคือของกรรม พอพระว่าไปว่านี้ว่าหน่อย ว่าไปว่ามาไม่ต้องพอ10 นาทีแล้ว มือก็ค่อยไหวลงไหวลงไหวลง ไปวางอยู่ข้างหัวเข่าก็มี หรือบางทีไปวางอยู่กระตักก็มี แล้วยกมือไหว้โยม โยมจะเคยเห็นนะอยู่ในสมุดอยู่ในหนังสือแม่เขาทำไว้หลังคือรูปภาพนะ ยกไว้ระวังอก แต่ว่าบางคนไม่อยู่อย่างนั้นนั่นไปมันมา มันไหวฟังธรรมะธรรมะของแท้เนี่ยมันหนัก มันหนักมันเขาทำไว้ก่อนสุภาพพาเทศมันเขาทำไว้ก่อน พอมันเขาเมื่อเนี่ยธรรมะเขาแท้มันหนักมันก็เลย ไหวทุกวาง แต่ถ้าหากว่าเรา พอมาแล้วรู้ว่าสังขารไม่ดี ถ้าที่หวัง ยกก็ยกซะนิดนิดหน่อยไหวซะ นั่งเก็บรอยเขาวางไว้ก็ตักนี่วางไว้ไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องยกไปตลอดก็ได้ แต่ถ้าหากว่าใจแข็งพอ ความอดทนพอ ถ้าท่านเทศไปยกผมไม่ลายกแล้วคุณที่ว่าอย่างนี้แล้วไม่ว่ากัน แต่ว่ามันหน่วยไปไม่ใช่ตั้งใจให้มันหน่วยแล้วนะ มันเป็นไปเองมัน ธรรมชาติสังขารเนี่ยมันเป็นไปเองมัน พอมือหน่วยรู้แล้วเขาเรียกว่าอะไร เขาไม่พอใจเลยที่นี่เขาเรียกว่าทุกข์มันเขา ทุกข์มันเกิดจากไหน แต่เราพิจารณาเรามีสติทุกข์เกิดที่ไหน ไม่ใช่ทุกข์เกิดจากใจแล้วตอนที่แรก ถ้าตอนเวลาฟังเทศน์ทุกข์มันเขาทั้งมือก่อน พอมือหน่วยลงหน่วยลง เรียกว่าสังขารเป็นทุกข์ ไม่ใช่ใจเป็นทุกข์เนี่ย สังขารมันเป็นทุกข์ นั่งไปนั่งมาปวดหลังปวดเอวเอวเป็นทุกข์ เอวปวดใจไม่ปวดตรงนั้น เขามีคำสอนคำภาษิตไป ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว สังขารนี่เป็นเครื่องรับ ใช้ของใจ เพราะงั้นใจมันเป็นใหญ่ ที่เขามีภาษิตทำเองก็ไว้มันเนาะ พุทธังสมาธรรมมโนสิกขามโนมายาอะไร ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างแต่ใจ เช่นว่า นั่งไปนั่งมายุงมากัด เอามือไปเกา ทำไมจะต้องเอามือไปเกาใจมันสั่ง ใจมันสั่งมือแค่คันเนี่ยมันเกาตัว แต่ว่ามันไม่บอกเราว่ามันบอกเงียบๆแล้วมันบอกเงียบๆหรือบางทีมันชินมันช้าแล้วไม่ได้มีสติไม่ได้ถูกความหมายมัน พอมันคันก็จบแล้ว มันไปไปยังไงเพราะว่าเรามันชินมาแล้ว เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ เราเป็นชาวพุทธ ตอนนี้สมมติว่าเรามาเขาเรียนกันแล้วกัน ช่วงระยะ10 วันนี่ แล้วถ้าใคร เก็บเล็กผสมหน่อยนิดๆหน่อยๆผมนั่นบ้างผมนี่บ้าง